สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเกมบันทึกลับสามก๊กสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวสกิลท่าผสานรุ้ง Gen 3 ที่มีชื่อว่าตราโลกในตำรา เราไปดูคุณสมบัติของสกิลกันดีกว่านะครับ สกิลนี้นะครับจะสร้าง damage ท่าประสานนะครับใส่ศัตรูที่มีค่าโกรธสูงสุดและใกล้เคียงจำนวน 355% มองข้ามป้องกันแม่ทัพมีโอกาส 35% ลดโกรธเป้าหมาย 2 แต้ม ตำแหน่งที่มีค่าโกรธสูงสุดของศัตรูมีโอกาส 70% ลดค่าโกรธเพิ่มเติมอีก 2 แต้ม ก็เป็นสกิลที่เอาไว้ลดค่าโกรธของศัตรูได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ และจะเพิ่มเลี่ยง damage ฝ่ายตนทั้งหมด 15% ต่อเนื่อง 2 รอบ เมื่อปล่อยสกิลออกไปนะครับ หากเป้าหมายมีสถานะ buff ก็จะสร้าง damage ท่าประสานเพิ่มเติมอีก 150% ก็จะรวมกันแรงถึง 500 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ สำหรับตัวละครแม่ทัพนะครับที่ต้องมีในการปลุกพลังนะครับ ก็จะเป็นอีเกียดรุ้งนะครับกับโลซกรุ้ง เมื่อเราทำการปลุกพลังสำเร็จแล้วนะครับ ก็จะได้รับ status การปลุกพลังนะครับ ก็คือบวก HP นะครับ 958.4K โจมตีบวก 50.4K ป้องกันบวก 25.2K เมื่อเราปลุกพลังแล้วนะครับ ก็จะทำการอัปเกรดเลเวลนะครับ ให้เต็มเลยนะครับ แล้วต่อมานะครับ ก็มาสลักให้สกิลด้วยนะครับ ก็จะได้รับค่า status ต่างๆเพิ่มเติมนะครับ ต่อมานะครับ เราลองไปทดสอบสกิลกันดูดีกว่านะครับ
แผ่นดินที่ท่านพ่อและพี่ใหญ่ยึดครองมาได้ข้าจะรักษาไว้ด้วยชีวิต ข้าคือชะตาแห่งฟ้า
ผีเสื้อเงาจันทร์
รุ่งขาวทะลวงตะวัน
ความแรงของสกิลนะครับก็ประมาณ 224,000K นะครับก็จะเทียบได้ประมาณ 224 ล้านนะครับและก็จะทำการลดค่าโกรธของศัตรูด้วยนะครับ 2 แต้ม
อัศนีเก้าชั้นฟ้า
ผีเสื้อเงาจันทร์
เมื่อจบเกมนะครับเรามาดู damage กันดีกว่านะครับจะเห็นว่าอีเกียนนะครับได้ MVP ไปครองนะครับเพราะว่าสกิลแรงมากเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวสกิลท่าผสานรุ้ง Gen 3นะครับตราโลกในตำราก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ